นี่ตั้งแต่เป็นคนดังมานะ ชีวิตเปลี่ยนเนี่ย ทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาแล้วเนี่ย เนี่ย ดู ดู มอไซค์ผม เดี๋ยวนี้ไปเสริมรถ เสริมเบาะมาใหม่เนี่ย <laughs> เอ๊ะ ไอ้ดอกอ้อชักเริ่ม VIP แล้วนะเว้ย ไม่ธรรมดา ดู เนี่ย ดูเบาะมาใหม่ เบาะไอ้ดอกอ้อเขา นี่สรรหา สวยมากๆ แม่ไปไหนก็นั่งแบบโชฟาซะแล้วเดี๋ยวนี้ เบาะธรรมดานั่งไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวจะทดสอบการขับกันหน่อย ทดสอบการขับกันหน่อย ตามสไตล์ของไอ้ดอกอ้อเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วนะ ชีวิตเปลี่ยนอะ ตั้งแต่ดังมาที่ชีวิตเปลี่ยน <laughs> เฮ้ย มันนิ่มว่ะ โอ้ย สะใจเว้ย แหม ไปกันหน่อย ไป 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 เดี๋ยวจะ แม่ ดู ดู ดูแน่ มีท่าแบบนี้ด้วยอ่ะ โอ้ เยี่ยมเลย ไอเดียเก๋ ไอเดียเก๋ เหมือนเราได้ขับรถแบบนี้ มีนอนได้ด้วย <laughs> เดี๋ยว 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 ไปเชิดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> มันก็ใช้ได้จริง มันใช้ได้จริง เออ ดู ดู อย่างหรูหรา <laughs> โอเคเนาะ เนี่ย วันนี้มารีวิวเบาะรถแหมมอไซค์ โชฟา โชฟา <laughs> ไปไหนก็นอนได้ ดู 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 <laughs> แหม โอ้ย หมาเห่า หมาเห่า <laughs> ให้หมาเห่า